สำหรับบางจากนะครับกลับมาขาดทุน 2,000 กว่าล้าน เนื่องจากมีขาดทุนจากสต็อกน้ำมัน ค่อนข้างสูง นะครับแล้วก็ถ้าเราดูกันในแง่ของ operation บางจากก็มีขาดทุนประมาณ 700 กว่าล้านนะครับเพราะว่าโรงกลั่นธุรกิจโรงกลั่นหรือว่าโรงกลั่นศรีราชาเนี่ยมีค่าการกลั่นลดลง นะครับแล้วก็ธุรกิจน้ำมัน และต้นน้ำเนี่ยมี EBITDA เพิ่มขึ้นนะธุรกิจการตลาดมี EBITDA ลดลงก็ฉะนั้นเนี่ย3ธุรกิจ โรงกลั่น ศรีราชามีค่าการกลั่นลดลงไม่ดี ธุรกิจการตลาดมี EBITDA ลดลงไม่ดีมีแค่ดีอย่างเดียวก็คือธุรกิจน้ำมันและธุรกิจต้นน้ำที่ Core EBITDA เพิ่มขึ้นนะครับ สิ่งที่ไม่ดีในโรงกลั่นธุรกิจที่1ก็คือยังมีต้นทุนต่อหน่วยที่เพิ่มสูงขึ้น Q on Q จากการหยุดซ่อมบำรุงนะครับเป็นเวลา24วัน นะครับแล้วก็ธุรกิจการตลาดหรือธุรกิจปั๊มเนี่ยก็มี EBITDA ลดลง 60% quarter on quarter เพราะว่า marketing margin เหลือ 0.77 บาทต่อลิตรนะครับเทียบกับไตรมาส 2 ที่ 0.95 นะครับเพราะนั้นเนี่ยอันนี้ก็สะท้อนในงบ OR ที่เราเห็นไปเมื่อเช้านี้นะครับส่วนธุรกิจต้นน้ำของบางจากมี EBITDA เพิ่มขึ้น 20% อันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะครับจากเรื่องของการถือหุ้น 45% ในโอเกียเพราะนั้นตรงนี้ก็ยังช่วยได้อยู่ เราปรับประมาณการ EPS ลงครับ 4.3% ถึง 27% แต่ยังแนะนำซื้อครับสำหรับบางจากราคาเป้าหมาย 38.5